เรื่องเล่า คืนสยอง กบกลายพันธุ์ เรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติ สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละครและเหตุการณ์ไม่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชม ในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อบ้านหนองคำ ที่ภาคอีสาน ชาวบ้านใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำไร่ทำนาหาปูหาปลา วิถีเดิมๆ ที่ดูสงบสุขมาตลอด แต่ในคืนหนึ่ง หลังฝนตกหนัก มีกลิ่นประหลาดลอยมากับสายลม คล้ายกลิ่นสารเคมีปนดินโคลน ชาวบ้านบางคนบ่นแสบจมูก น้ำในหนองคำเปลี่ยนเป็นสีคล้ำ ขุ่นผิดธรรมชาติ ลุงแถม ผู้ใหญ่บ้านวัย 60 เดินตรวจรอบหนองกับชาวบ้านหลายคน พลางบ่นว่า มันเหม็นคาวแปลกๆ เด้อ เหมือนน้ำบ่ดี มันสิเป็นหยังบ่ แป้ง หญิงสาววัย 20 กว่า ลูกชาวนา เอื้อมมือจุ่มน้ำแล้วรีบชักกลับ น้ำกัดผิวจนแสบแดง รอยแดงนั้นไม่หายไปไหนง่ายๆ เธอร้องด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ผู้ใหญ่ น้ำบ่ใช่น้ำธรรมดาแล้วเด้อ ค่ำวันนั้น เสียงกบในทุ่งหายไปเกือบหมด มีเพียงเสียงกบตัวใหญ่ๆ ที่ร้องต่ำ ลึก จนสะท้านใจ ชายหนุ่มในหมู่บ้านชื่อชัย แอบเดินตามเสียงไป เขาเห็นเงากบตัวหนึ่ง ขนาดใหญ่กว่าปกติหลายเท่า ตากลมโปนเรืองแสงสีแดง ร่างกายบวมพอง หนังลอกเป็นแผ่นๆ แต่ที่น่าขนลุกที่สุด มันมีฟันแหลมโผล่ออกมา แทนที่จะเป็นปากกบธรรมดา ชัยวิ่งกลับมาเล่าให้ชาวบ้านฟัง ไม่มีใครเชื่อ คิดว่าเขาเมาเหล้า แต่แล้วในเช้าวันถัดมา พบซากวัวควายริมหนอง ถูกกัดฉี่จนเละ เลือดเกลื่อนพื้นดิน เหลือร่องรอยเท้าสัตว์ประหลาดเต็มไปหมด ผู้ใหญ่บ้านเรียกชาวบ้านมาประชุม บ้านเฮาบ่ปลอดภัยแล้ว ต้องฮู้ว่ามันเป็นหยัง หลายคนเริ่มเล่าเรื่องประหลาดที่เจอ ไก่หายไปทั้งเล้า เหลือเพียงขนกระจัดกระจาย เด็กเล็กแถวท้ายหมู่บ้านบอกว่า เห็นกบใหญ่กระโดดผ่านกลางทุ่งนา ร่างสูงท่วมหัวผู้ใหญ่ กลางดึก มักได้ยินเสียงกบร้อง แต่ฟังเหมือนเสียงคนหัวเราะปนร้องครวญ ความกลัวเกาะกินหัวใจทุกคน คืนถัดมา แป้งกำลังเดินกลับบ้าน ได้ยินเสียงกบเรียก แป้ง แป้ง คล้ายเสียงมนุษย์ เธอหันไปเห็นกบกลายพันธุ์โผล่หัวขึ้นจากหนอง น้ำลายไหลยืด ฟันแหลมขบกันกรอดกรอด มันค่อยๆกระโจนขึ้นฝั่งตรงไปหาเธอ เธอวิ่งสุดชีวิตจนถึงบ้าน ลุงแถมกับชัยรีบปิดประตูลงกลอน ได้ยินเสียงกระแทกบ้านดังตึง ตึง เหมือนมีใครเอาหินก้อนใหญ่ทุบผนังไม้ ลุงแถมตะโกนว่า นี่มันบ่แม่นกบละเด้อ มันคืออสูรกายจากสารพิษแน่แท้ คืนนั้นทั้งหมู่บ้านไม่ได้นอน เสียงกบประหลาดดังไปทั่วทุ่ง คล้ายเป็นสัญญาณว่ามีฝูงของมันกำลังออกหากิน และนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสยอง ที่หมู่บ้านเล็กๆ อย่างบ้านหนองคำไม่เคยพบเจอมาก่อนในประวัติศาสตร์